กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ จากการที่วัดมหาโพธารามตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเชียงใหม่นะทำกับการที่วัดศรีชุมตั้งอยู่ทางทิศเดียวกันของเมืองสุโขทัยเนี่ยแสดงว่า ชาวล้านนาและชาวสุโขทัยสมัยที่ก่อสร้างวัดทั้งสองแห่งนี้เนี่ยมีความรู้เป็นอย่างดีว่าดินแดนที่พระพุทธองค์ทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนาในพุทธประวัตินั้นเนี่ยอยู่ทางทิศของภูมิศาสตร์ที่แท้จริงทิศใด เมื่อเป็นเช่นนี้การสร้างวัดทั้งสอง ขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั้นเนี่ยจึงแสดงเจตนาการหาทิศให้ถูกต้องตามความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ เพื่อจำลองดินแดนอันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ให้ถูกต้อง นะครับ อันที่จะนำความร่มเย็น เป็นสุขมาสู่ตัวเมืองนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ